สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโอ้นี่ครับมาสั่งอะไรเอ่ยหมูย่าง
หมูย่างน้ำตก
หมูย่างนะครับย่างสดๆเลยนะฮะ อืมใช้เตาถ่านนะครับสุดยอดเลยนะฮะ นี่ครับ
ปลอดสารพิษด้วย
ของป้าจันนะฮะเจ้าเก่านะครับ เอ่อ เอาแล้วมันสุกแล้วก็มันมันสุกหมดยัง
หมดแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อเหรอเดี๋ยวเอาชิ้นใหม่ลงก็ได้ป้าจันออกกันเลยครับ นี่แล้วชิ้นใหม่ลงลงเลยป่ะ
ลงเลย
อ่าลงเลยก็ได้เดี๋ยวจะดูย่างนะครับ
ป้าต้องไปล้างนี่ก่อนออกมามันจะเออเออ
อ๋อต้องไปล้างก่อนใช่ไหม อ๋องั้นเอา ผมผมสั่งชิ้นนี้นะ
ค่ะแล้วป้าจันก็ไป
ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะครับแปดสิบบาทนะไม่แพงนะครับ ได้เยอะเลยแล้วเดี๋ยวไปหั่นนะครับ ก็ เป็นเป็นเนื้อหมูนะฮะติดมันนิดเดียวครับไม่เยอะนะฮะ ดู ใกล้ๆเลย อืมย่าง
คุณโจไม่ไม่โฆษณาไก่
เหลืองน่าทานมากมีไก่ด้วยเหรอ
ไก่ทอด มีไก่คลุกกะปิ
อ๋อไก่คลุกกะปิไหนดูดิโอ้สูตรไหนเอ่ย
สูตรแบบตัวนี้นะน่ะ
สูตรปัตตานีไก่คลุกกะปินะครับ
อ่า
อือหือ นี่เลยของพี่โจนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดู อาจารย์อันนี้ออกห่างๆก่อนไหมเดี๋ยวเผื่อมันจะเพลินแล้วมันจะเสียของไหมเอาไว้ริมๆก่อนระหว่างที่หั่นนะอ่า เพราะผมว่ามันน่าจะสุกแล้วแหละนะครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ครับ พวกนี้ถ้าย่างแล้วต้องอย่าเผลอนะครับเพราะว่าถ้าเผลอเดี๋ยวมันจะเสียของนะฮะ ต้องไว้ริมๆนะฮะ นี่เลยของพี่โจชิ้นนี้เลยนะ สั่งไว้นะฮะ ดูสีสันนะฮะดูดูความร้อนก่อนนะฮะ ร้อนผุดๆเลยครับร้อนผุดๆเลยโอ้โหนะครับดูสีสวยนะ
ดูน่ากินนะ
เดี๋ยวนะฮะ
ปลอดสารพิษของป้าจันล้างด้วยเกลือ
ปลอดสารพิษนะครับแต่ว่าหมูไม่รู้กินพิษอะไรมาหรือเปล่า
ไม่หมูเจ้านี้ก็ดูดีนะ
นะไม่ใช่หมูซีพีเหรอ
ไม่ใช่ทีวีของบางพันน้อยอะไรเนี่ย
อืม
หั่นไม่ใหญ่นะไม่เล็กนะ
อ่าได้ แล้วก็ มันจะมีน้ำจิ้มไหมอาจารย์หรือว่า
มีค่ะมีมี
นะ
ค่ะ
เออผมผม ถ้าทำเป็นน้ำตกมันยังไงไม่รู้ถ้าจะลองกินอย่างนี้ดูมั่ง
เออจะลองกินเลย
อืม
ก็เหมือนกันคุณโจให้ไหมคุณโจไม่ชอบคุณโจก็เอาที่ป้าจันทำน่ะไปคลุกก็คือรสชาติให้ไม่พอก็ชิดน้ำบอกน้ำปลาใส่คือจบ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เอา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 ให้แล้วก็เอาเอาทำไป
อืม
แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะ
อืม ครับ
ข้าวเหนียวสามห่อ
อร่อย
อืมชิมชิมชิม
อาชิมสิคุณโจ
ชิมดูหนึ่งตอนก่อน ขอชิมหนึ่งตอนนะครับชิ้นไหนชิ้นนี้เหรอ
ดูไหม จ้า
อืมเดี๋ยวนะ
รสชาติ
น้อยหมักมาแล้ว
หมักแล้วค่ะ
อืม นึกว่าย่างสดๆหมัก
ไม่ไม่ไม่
หมักอ่า ซอสอะไรเอ่ยพระจัง
นะ
เขาใช้ซอสอะไร ซอสขาวมันจะออกหวานๆอ๋อ
แล้วใส่น้ำตาลด้วย
ซีอิ๊วนะอืม
ซีอิ๊วตาภูเขาว่าไงคุณหนู
อืมมีกำลังทอดไก่เดือดๆเลย
กินได้ไหมลูกได้ยินแต่เสียง เอาล่ะ ได้
นี่ครับอืม อืม เอาไว้ริมๆแบบนี้นะ สเต็ก grill grilling pork นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ เอ่อหมูย่างป้าจันครับ อร่อยมากครับ